สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงเช้าๆนะครับ เช้าของวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคมนะครับ 2563 นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตรถที่ยังขายได้นะครับ แล้วก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำรถเข้าใหม่นะครับ เมื่อวานช่วงบ่ายนะครับ มีรถเข้ามาเพิ่มอีก1คันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ มาเริ่มที่รถเข้าใหม่ก่อนเลยนะครับ รถที่เข้าใหม่ก็จะเป็นเจ้ายันม่านะครับ ยันม่า EF 393T คันนี้เลยนะครับ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ สภาพกิ๊กเลยนะครับ คันนี้สภาพเดิมนะครับ ยังไม่มีการเก็บสีให้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ มาร์กเดิมทุกจุดนะครับ ยันม่า 39 แรง คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 57 นะครับ คันนี้จะใช้งานน้อยนะครับ ใช้งานได้ 900 ชั่วโมงเองนะครับ 900 ชั่วโมง คันนี้จะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ได้ดันหน้าแล้วก็ ผาน 3 นะครับ มาดูช่วงท้ายนะครับ ยางหลังนะครับ ยางหลังเหลือประมาณ 80% นะครับ ประมาณ 80% 70-80% นะครับ เหลือเยอะนะครับ ยางหน้าก็เหลือประมาณ 60% นะครับ ยางหน้าก็พอใช้ได้นะครับ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนพร้อมเลยนะครับ ไม่ได้รอเล่มนะครับ จดทะเบียนปี 57 นะครับ ใช้งานได้ 900 ชั่วโมงนะครับ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทนะครับ จะส่งให้ลูกค้าฟรีในระยะทาง 300 กิโลเมตรแรกนะครับ 265,000 บาทนะครับ ในราคานี้ก็รวม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในราคา 265,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ คันต่อมานะครับ จะเป็น Kubota L5018 นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ L5018 คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 60 นะครับ จะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนตาช้างนะครับ เป็นผาน 5 ใบ 24 นะครับ เฮฟวี่พัดนะครับ ตัวนี้เป็นผานหนักนะครับ ราคานะครับ ราคาก็อยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาท นะครับ คันนี้รถใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ คันนี้เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ ลูกค้า ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คันต่อมานะครับ จะเป็นเจ้าคูโบต้า L3408 นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 52 นะครับ อุปกรณ์ก็จะได้ 2 ชิ้นนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ คันนี้ก็จะมี 2 ราคานะครับ ราคาที่ให้ทางร้านเก็บสภาพให้ แล้วก็ ราคาตามสภาพนี้เลยนะครับ ถ้าราคาตามสภาพนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาท ถ้าราคาที่ให้ทางร้านเก็บสภาพเก็บสีให้นะครับ เก็บรายละเอียดให้ก็จะอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ 175,000 บาท รถพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าจบในราคาตามสภาพก็ สามารถนำรถไปใช้งานได้เลยนะครับ เก็บสภาพก็แค่เก็บสีเก็บ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับให้นะครับ ตัวนี้รถสวยอยู่แล้วนะครับ ไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้า คันต่อมานะครับ คันต่อมาก็จะเป็นเจ้าจอห์นเดียนะครับ จอห์นเดีย 5045D นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ จอห์นเดียคันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 57 นะครับ อุปกรณ์ก็จะได้ 2 ชิ้นนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็ ผานหลังนะครับ ผานจะเป็นผานพวนผาน 5 นะครับ ราคานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับ 345,000 บาท คันต่อมานะครับ จะเป็นเจ้า คูโบต้า KRT 140 นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ เบาะเดี๋ยวทางร้านใส่ให้ใหม่นะครับ คันนี้จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ จะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้น จะได้ด้านหน้าแล้วก็ ผาน 3 นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ หลังคาไม่แตกนะครับ ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าจะมีรถเข้ามา พอสมควรนะครับ จะมีพวก ยันมา45แรงนะครับ คูโบต้า L34 นะครับ เข้ามาอีก 2 คันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถไถมือสองนะครับ ก็สามารถนะครับ สามารถโทรสอบถามได้นะครับ หรือลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวเอง ก็สามารถจบกลางอากาศได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใด จะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ จะมาทดลองขับทดสอบระบบนะครับ ก็ สามารถแอดไลน์มาได้ครับ แอดไลน์มาที่เบอร์ 088 นะครับ 328 5315 นะครับ แอดไลน์มาขอตำแหน่งที่ตั้งได้นะครับ ถ้ามาไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรนะครับจะขึ้นไว้หน้าจอนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้บนคลิปนะครับ ลูกค้าเบอร์โทรก็ 088 นะครับ 328 5315 นะครับ 088 328 5315 นะครับ ร้านปกรณ์แทรกเตอร์จะตั้งอยู่บ้านม่วงนะครับตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทางร้านก็จะ มาอัปเดตให้ลูกค้าชมทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจจริงๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่เข้ามาเพิ่มยังไง นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะมาอัปเดตให้ลูกค้าชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ